ไหนทางไหนก็ได้พี่แถวนี้ก็ได้
นี่ครับ
ถือมา
บ้านมาแล้วครับ
เนี่ย
หยอดชายชาเนี่ยเหรอ
ใช่ติดได้เลย
หยอดใกล้ๆผักไว้
ใกล้ๆอ่อยดีกว่านะ
นี่แหละใกล้ๆถุงนั่นแหละมันจะถึงดินแล้วก็
อ่าแถวนี้แหละพี่
เอาขึ้นมาอีกพี่เอาสายขึ้นมาอีก เอาขึ้นมาอีกเพราะกินได้ส่งมันอีกขึ้นมาอีกอีก
มันลอยแล้ว
ขึ้นมาอีกพี่
รอแล้วนะ
ให้ตะกัวถึงดิน
ปล่อยปล่อยหน้ารอครับ ไม่ตะกั่วมันตะกั่ว
ถ้าตะกัวถึงดินนะพี่แล้วปล่อยสายครับพอ
ถึง แบบ
ตึงตึงวะถึงถึงดินยังนะยังไม่ถึงมั้ย
ถึง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เอาให้ถึงดินนะ
นั่นแหละแค่นั้นแหละพี่
ตอนนี้ต่อแล้วครับ น่าจะเป็นปลาเล็กครับตึกตักตึกตักที่กระแทกที่นิ้วฮะ
ว่ารูมัน
ปลาเล็กนะเนี่ยกระแทกที่ตึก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 เนี่ย นี่นะตึกตึกตึก
มันมัน
ปลาเล็กอยู่ เดี๋ยวรอปลาใหญ่
ปลาไปเลยว่า เสียงปลามันดิ้นเราเมื่อกี้ของมันอ่ะ ปลาที่หลุดอยู่แล้ว
เหรอ
อ๋อไม่ต้องเวียงเลยหย่อนเลย มา
เอ้ย
มาแล้วหนึ่งกดแล้วครับหนึ่งกรด้
โอ ย
นี่ฮะ
เอา
<laughs> โอ้ร้องออดออดมาเลยฮะ อัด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 นี่คือกดเหลืองนะครับ อันนี้คือเป็นไซส์เล็กครับก็เห็นนักกี้เขาเคยตกได้ที่นี่ก็ตัวไซส์เป็นโลนะเดี๋ยวเราตามหา พ่อมันก่อนนะ แต่อย่างน้อยเราเปิดเกมแล้ว
กดยัง
เปิดแล้วครับนักกี้